วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่อง รูปคลี่เรขาคณิตสามมิติ รูปแรกนะคะ ปริซึม ไปดูกันเลยค่ะ การคลี่รูปเรขาคณิตสามมิติ ก็คือรูปรูปคลี่ของเรขาคณิตสามมิติ หรือทรงสามมิติใดๆ เป็นรูปเรขาคณิตสองมิติที่สามารถนำมาประกอบกันแล้วได้ทรงสามมิตินะคะ การคลี่รูปปริซึม รูปแรกนะคะก็คือการคลี่รูปปริซึมสามเหลี่ยมนะคะ เราจะต้องรู้จักว่าปริซึมสามเหลี่ยมมีส่วนประกอบใดๆ มีส่วนประกอบอะไรบ้าง ปริซึมสามเหลี่ยมก็จะมีหน้าตัดหรือฐาน เป็นรูปสามเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการสองรูป แล้วก็ด้านข้างจะเป็นสี่เหลี่ยมมุมฉากหรือว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้า เวลาที่เราคลี่รูปออกมานักเรียนเห็นไหมสังเกตเห็นไหม มันก็จะมีหน้าตัดหรือฐานเป็นรูปสามเหลี่ยมสองรูปที่เท่ากัน แล้วก็ด้านข้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากหรือว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้า ขนาดตามลักษณะของฐานหรือว่าหน้าตัดนะคะ ถ้าเราจำส่วนประกอบของรูปปริซึมได้ เวลาที่นักเรียนวาดรูปคลี่นักเรียนก็จะวาดได้ง่ายขึ้น อ่า อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของรูปคลี่ของปริซึมสามเหลี่ยมนะคะ ว่าเราจะวาดได้ทั้งหมดกี่แบบ หนึ่งรูปสามารถวาดได้หลายแบบมาก อันนี้แบบที่หนึ่งที่ อ่า เราจะนิยมวาดกันนะคะ แบบที่หนึ่งแบบนี้เลย เห็นไหม หน้าตัดหรือฐานจะเป็นสามเหลี่ยมที่เท่ากัน แล้วก็ด้านข้างจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่ลักษณะแตกต่างกันขึ้นอยู่กับว่าหน้าตัดของเราจะเป็นสามเหลี่ยมชนิดใด ซึ่งสามเหลี่ยมที่เป็นฐานหรือหน้าตัดเราสามารถจะวางอยู่ตำแหน่งไหนก็ได้ จะวางอยู่ตำแหน่งที่หนึ่งที่สองหรือว่าที่สามก็ได้ เวลาที่นักเรียน อ่า พับกลับไปก็จะได้พับเป็นรูปเรขาคณิตสามมิติ มันก็จะได้เหมือนเดิมนะคะ อีกแบบหนึ่งค่ะ แบบที่สอง อ่า แบบที่สอง ให้นักเรียนจินตนาการเหมือนการปอกกล้วย ปอกออกมาทีละกีบทีละกีบ แต่ว่าวิธีที่สองไม่ค่อยนิยมวาดเท่าไหร่ เพราะว่ามันเกะกะแล้วก็เปลืองพื้นที่ดูไม่ค่อยเรียบร้อย แต่ว่ารูปคลี่ของปริซึมสามเหลี่ยมเนี่ย ไม่ได้วาดได้แค่สองแบบนะนักเรียนมีอีกหลายแบบเลย นักเรียนลองไปวาดดูนะคะ อ่า ต่อไปเป็นการคลี่รูปปริซึม สามเหลี่ยมมุมฉาก อ่า เมื่อกี้เป็นสามเหลี่ยมใดๆใช่ไหม สามเหลี่ยมมุมฉากก็แสดงว่า ฐานหรือหน้าตัดจะต้องเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากใช่ไหม เวลาที่เราคลี่ออกมาใช่ไหม อ่า นักเรียนดูนะ ก็จะเป็น สามเหลี่ยมมุมฉากที่เป็นฐานสองรูปเห็นไหมคะ แล้วก็ด้านข้างจะเป็นสี่เหลี่ยมมุมฉากหรือว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้า ที่ขนาดตามลักษณะของฐานนะ เห็นไหม เวลาที่มันคลี่ออกเห็นป่ะ มันจะได้ฐานที่เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากสองรูป แล้วก็ด้านข้างเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า หรือว่าสี่เหลี่ยมมุมฉากที่ลักษณะที่ขนาดต่างกัน อ่ะ มาดูสิว่าเราจะคลี่รูปปริซึม สามเหลี่ยมมุมฉากได้ทั้งหมดกี่แบบ อ่า อันนี้แบบที่หนึ่ง แบบที่หนึ่งก็เห็นไหม ฐานหรือหน้าตัดจะต้องเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากสองรูป สองรูปใช่ไหม แล้วด้านข้างก็จะเป็นสี่เหลี่ยมมุมฉากหรือว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้าตามลักษณะของฐานหรือหน้าตัด มาดูอีกแบบหนึ่ง อันนี้ แบบที่สอง ส่วนใหญ่นักเรียนจะเคยเห็นแบบที่สองมากกว่า จะนิยมวาดเป็นแบบที่สองมากกว่า แบบแรกไม่ค่อยนิยมเห็นเท่าไหร่ อันนี้เห็นไหม ฐานหรือหน้าตัดเป็นสามเหลี่ยม อ่า สามเหลี่ยมมุมฉาก แล้วก็ด้านข้างเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าตามลักษณะของฐานและหน้าตัด อ่า รูปที่สาม อ่า การคลี่รูปปริซึมสี่เหลี่ยม อันนี้สี่เหลี่ยม ถ้าเราระบุไม่ได้ว่าเป็นสี่เหลี่ยมอะไร เราก็ปริซึมสี่เหลี่ยมอย่างเดียวนะ เพราะบางทีอาจจะไม่ชัดเจนว่าเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสสี่เหลี่ยมผืนผ้า อ่า ก็ถ้าเป็นปริซึมสี่เหลี่ยมใช่ไหม ฐานก็ต้องเป็นสี่เหลี่ยมใช่ป่ะ เวลาที่นักเรียนคลี่ออกมาใช่ไหม ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมที่เท่ากันสองรูป แล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าตามลักษณะฐาน อ่า ดูอีกหนึ่งครั้งนะ อ่า เห็นไหม เวลาที่เราคลี่ออกมา ส่วนประกอบก็ยังอยู่เท่าเดิมนะ มีฐานเท่ากันสองรูปนะ แล้วก็ด้านข้างเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าตามลักษณะฐาน เอาไปดูซิว่า ครูจะคลี่ได้ทั้งหมดกี่รูป อ่า แบบแรก ส่วนใหญ่นะ ก็จะคลี่ลักษณะแบบนี้ จะคลี่ลักษณะแบบนี้นะคะ นักเรียน เห็นปะ ฐานเป็นสีฟ้าอ่อน จะเท่ากับทุกประการ และด้านข้างก็จะเป็นสี่เหลี่ยม ผืนผ้าหรือว่าสี่เหลี่ยมมุมฉากนะ ตามลักษณะของฐาน อันนี้ครูมาดีคลี่ให้ดูแค่แบบเดียว จริงๆแล้วมีอีกหลายแบบนะ นักเรียนลองไปศึกษาดูนะ ต่อไป ปริซึมสี่เหลี่ยมจัตุรัส แสดงว่าฐานหรือหน้าตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสใช่ไหม เวลาที่เราคลี่ออกมาใช่ไหม ก็ต้องมีสี่เหลี่ยมจัตุรัสสองรูปใช่ป่ะ แล้วก็ด้านข้างเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่เท่ากันด้วย ทำไมต้องเท่ากัน เพราะว่ามันเป็นปริซึมสี่เหลี่ยมจัตุรัสใช่ไหม ในเมื่อฐานเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วด้านเท่ากันทุกด้าน เวลาเราคลี่ออกมาก็จะต้องได้สี่เหลี่ยมผืนผ้าหรือว่าสี่เหลี่ยมมุมฉากที่เท่ากันสี่รูปด้วย อ่า เดี๋ยวKruMaleeจะเอียงให้ดูนะ นอนให้ดูเลยว่า อ่า รูปคลี่มันเป็นยังไง อันนี้ อันนี้KruMaleeคลี่และลักษณะเหมือนการปอกกล้วยนะ ปอกลงทีละกลีบทีละกลีบ อ่า ไปดูสิว่าเราจะคลี่รูปได้ทั้งหมดกี่แบบ อ่า อันนี้แบบที่หนึ่ง เหมือนที่เราดูตัวอย่างไปเลย จินตนาการเหมือนการปอกกล้วย ปอกลงมาทีละกลีบ อันนี้ฐานใช่ไหม ฐานหรือหน้าตัดใช่ไหม แล้วก็ปอกลงมาทีละกลีบ ทีละกลีบ ทีละกลีบ แล้วก็อันนี้ฐานด้านบน แบบนี้ไม่ค่อยจะนิยมวาดเท่าไหร่ เพราะว่าครูว่ามันเกะกะ แล้วก็เปลืองพื้นที่นี่ แบบนี้ แบบที่สองจะนิยมวาด วาดกันมาก แล้วนักเรียนก็จะเจอบ่อย แล้วก็ตรงนี้นะ ตรงนี้สามารถอยู่ได้สาม ได้ทุกตำแหน่งเลย ตรงนี้ก็ได้ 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 แล้วมันไม่จำเป็นจะต้องวางอยู่ตำแหน่งเดียวกันก็ได้ อยู่ตรงตำแหน่งไหนก็ได้ เวลาเราพับกลับเป็นเรขาคณิตสามมิติ มันก็จะพับได้พอดี อ้าว รูปต่อไป ปริซึมห้าเหลี่ยม อ้าว ก็จะต้องมีฐานที่เป็นรูปห้าเหลี่ยม ก็ขึ้นอยู่ว่ามันเป็นปริซึมที่เป็นปริซึมห้าเหลี่ยมด้านเท่า หรือปริซึมไม่ใช่ห้าเหลี่ยมด้านเท่า ถ้าเป็นห้าเหลี่ยมด้านเท่า หน้าตัดกับฐานก็จะต้องเป็นมีรูปห้าเหลี่ยมสองรูปใช่ไหม ด้านข้างก็ต้องเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่เท่ากันทั้งหมดห้ารูป อ่า ดูนะ เวลามันคลี่ออกมานะนักเรียน ก็จะมีหน้าตัดหรือฐานใช่ป่ะ ที่เป็นรูปห้าเหลี่ยมสองรูป แล้วก็ด้านข้างเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า หรือว่าจะเรียกว่าสี่เหลี่ยมมุมฉากก็ได้นะ เห็นไหม อ่านี้ดูอย่างนี้ดูชัดเลย อันนี้ชัดเจนเลยเห็นไหม มีฐานหรือว่าหน้าตัดทั้งหมดสองรูปที่เป็นห้าเหลี่ยม แล้วก็ด้านข้างเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ถ้าเป็นห้าเหลี่ยมด้านเท่าก็ด้านข้างก็จะเท่ากันหมดเลย อ้าว ดูสิว่าเราจะคลี่รูปได้ทั้งหมดกี่รูป ได้ทั้งหมดกี่แบบ แบบแรกนี่ไง แบบนี้ก็คือแบบจะเข้าใจง่ายนะ แต่ว่าเวลาที่เราวาดส่งครูหรือว่าอะไรเงี้ย มันดูไม่สวยงามแล้วมันดูแบบเก้งกร้างยังไงไม่รู้ อันนี้นี่แบบที่สองจะนิยมวาดมาก KruMaleeบอกแล้วใช่ไหมว่า อ่า ตรงหน้าตัดมันตรงเนี้ย ไม่จำเป็นต้องวางอยู่ตำแหน่งเดียวกันก็ได้ อยู่ตำแหน่งไหนก็ได้ นี่ภายในนี่ สี่เหลี่ยมผืนผ้านี่ จุดที่สองที่สามที่สี่ได้หมด เวลาที่เราพับกลับเหมือนเดิม มันก็จะพับเป็นรูปเรขาคณิตสามมิติได้ ปริซึมหกเหลี่ยม ก็ต้องดูว่ามันเป็นหกเหลี่ยมด้านเท่า หรือว่าหกเหลี่ยมด้านไม่เท่านะ เหมือนเดิม หน้าตัดก็จะมีอยู่สอง สองรูปที่เป็นรูปหกเหลี่ยม ด้านข้างก็เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าอ่า เห็นไหม เวลาที่เราคลี่ออก ไม่ว่าจะเป็นปริซึม ห้าเหลี่ยม หกเหลี่ยม สี่เหลี่ยม ด้านข้างเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าหมดเลย หรือว่าสี่เหลี่ยมมุมฉากหมดเลย แตกต่างกันที่หน้าตัด หน้าตัดเป็นรูปอะไร รูปหกเหลี่ยมก็จะมีสี่เหลี่ยมผืนผ้าหกรูป หน้าตัดเป็นรูปสามเหลี่ยมก็จะมีด้านข้างเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าสามรูป ตามลักษณะ แล้วขนาดของด้านข้างก็ขึ้นอยู่กับฐาน อันนี้น่าจะเป็นปริซึมหกเหลี่ยมด้านไม่เท่าอ่า เดี๋ยวลองไปดู ว่าเราจะคลี่มันคลี่รูปมันได้ทั้งหมดกี่แบบ อ่า นี่แบบแรก เหมือนจินตนาการปอกกล้วยนะ ก็มีหน้าตัดเป็นหกเหลี่ยมใช่ไหม ด้านข้างก็เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าหกรูป แล้วก็ อ่า ตรงนี้นะนักเรียน หน้าตัดด้านบนเนี่ย อ่า ฐานหรือว่าหน้าตัดด้านบนเนี่ย เราไม่จำเป็นอยู่ตำแหน่งอยู่ตำแหน่งไหนก็ได้ นี่ ภายในสี่เหลี่ยมผืนผ้า อยู่ตำแหน่งไหนก็ได้ แบบที่นิยมใช้จริงๆคือแบบที่สอง ดูว่าแล้วก็สวยงาม แล้วก็ดูเรียบร้อย ก็เหมือนเดิมนะ ตรงนี้นะ หน้าตัดนะ ไว้ตำแหน่งไหนก็ได้